สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องไอ้เจ้านี่กันนะคะ แล้วก็รีวิวสั้นๆด้วยนะคะ คือไดร์เป่าผมอันขนาดยักษ์อันใหม่นะคะ พิมได้มาจากทาง Le Sasha นะคะ ชื่อว่า T Series Air Max Tourmaline Ionic สามพัน นะคะ เป็นไดร์เป่าผมที่ใหญ่มากนะคะ คือพิมเองเนี่ยก็เคยมีไดร์เป่าผมที่ใหญ่อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเคยซื้อมาจากต่างประเทศนะคะ ไม่ใช่ซื้อในในเมืองไทยแบบนี้นะคะ เพราะนั้นถ้าคุณอยากทราบว่าอันนี้มันอะไรยังไงข้อมูลที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะคะ ติดตามชมได้ในวิดีโอนี้มาแกะกล่องไปพร้อมกันก่อนเลยนะคะ เป็นกล่องสไตล์ลิ้นชักนะคะ ปล่อยลงมามันก็จะไหลลงมา เพราะว่ามันหนักทีเดียวนะคะ เจ้าตัวนี้นี่ หนักเอาเรื่องนะคะ คุณอยากจะมีกล้ามขึ้น คุณใช้เครื่องนี้กล้ามขึ้นแน่นอนนะคะ เปิดเข้ามาปุ๊บข้างในก็จะมี ของห่อไว้ในซองแบบนี้นะคะ โดยที่เจ้านี่คือ diffuser นะคะ คือเป็นตัวหัวเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดู แล้วก็มีที่เป็น หัว จุกธรรมดานะคะที่ใช้ในการเป่าผมโอ้แล้วก็แน่นอนค่ะมีตัวไดเกือบตกแล้วนะคะประเดิมวิดีโอนี้เลยก็คือจะเป็นเจ้าตัวไดร์นี้นะคะ ซึ่งมีน้ำหนักสองคนทุกชิ้นก็ห่อพลาสติกมาค่ะ เอาออกไปซะเลยเนาะจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ อันนี้คือหัว ที่ใช้เป่าจออย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่แบบไดร์ตามร้านอะนะคะ เป็นหัวแบบนี้ แล้วก็จะมีหัว diffuser ด้วยสำหรับคนที่เป็นเอ่อผมดัดนะคะ ไปดัดผมมาอะไรพวกนี้ก็จะใช้หัวแบบนี้นะคะ ใครที่ไม่เคยดัดผมมันจะไม่เคยทราบว่ามันทำยังไงเวลานั่นน่ะพอผมคุณเปียกใช่ไหมคุณเอาผมที่ดัดแล้วเนี่ย วางไปแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็จะเป่า รอบๆข้างในตรงข้างล่างนะคะทำให้ผมเนี่ยมันไม่แตกลอนสำหรับใครที่ยังไม่ทราบแล้วคุณทราบแล้วก็โอเคนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยมาดูที่กรอบด้านนอกเขาก่อนนะคะ ก็คือ เขาบอกว่าเขาผสมไม่ใช่ผสม เจ้าเครื่องนี้เนี่ยระหว่างที่มันเป่ามันสามารถจะพ่นทัวมาลีนไอออนิกออกมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ผมเนี่ยมันดูนุ่มสลวยแล้วก็ไม่ขาดความชุ่มชื่นนะคะ แล้วสามารถปรับระดับความร้อนได้ ห้า ระดับระดับความแรงได้ ห้า ระดับเรียกว่าระดับความร้อนระดับความแรงนะคะเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าที่ปรับของเขามันก็เลยไม่ธรรมดา มันจะไม่ใช่ปุ่มธรรมดาแต่มันจะเป็นออกแนวแบบจอยสติ๊กอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเวลาที่เราจะปรับความแรงใช่ไหมเห็นไหมปุ่มหนึ่งปุ่มอันปุ่มเดียวกับสามปุ่มเงี้ยค่ะถ้าเราอยากจะให้มันแรงขึ้นเราก็ปรับไปทางนี้ กดจอยสติ๊กอยากให้มันเบามาทางนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันร้อนเพิ่มมากขึ้นโอ้โหมันสะท้อนนะคะ สะท้อน มองไม่ค่อยเห็นเนาะ ก็คือจะเป็นข้างบนข้างล่างนะคะ อยากให้ร้อนมากขึ้นก็ดันขึ้นข้างบน อยากให้ร้อนน้อยลงก็ดันลงข้างล่าง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถกดตรงกลาง จึ๊กเข้าไปอย่างนี้ สลับกันระหว่าง เอ่อความเย็นกับความร้อนนะคะ แล้วก็จะมี จอตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าจอเป็นสีส้มๆ ก็คือเป็นลมร้อนอยู่ ถ้าเกิดจอเป็นสีฟ้าก็คือเป็นลมเย็น แต่ว่าเดี๋ยวนี้พิมจะมา เอ่อเปิดให้ดูด้วยนะคะ คือจะเอาปลั๊กที่แสนยาวของเขา ปลั๊กเขายาวถึงสามเมตรเลยนะ ปลั๊กจิ้มหัวนะคะ ปลั๊กยาวถึงสามเมตร เดี๋ยวปักไปตรงนู้น แล้วเดี๋ยวเอามาเปิดให้ดูนะคะ แล้วก็สำหรับของเขานี้เนี่ย อันนี้พิมก็ไม่เคยเห็นที่ยี่ห้ออื่นกันค่ะ มันสามารถเปิดตรงนี้ได้ เพื่อทำความสะอาด air filter นี้เผื่อว่าเศษอะไรต่อมีอะไรมันเข้าไปติด คุณเคยไหมพิมเนี่ยผมยาวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ โดน ไดร์เป่าผมเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงนี้อ่ะมันไม่มีช่องที่แบบมันละเอียดมากพอเนี่ยค่ะบางทีอ่ะผมมันเข้าไปติดถ้าเกิดผมสั้นๆมันไม่เท่าไหร่เพราะว่าพอเวลาเป่าแล้วมันก็ยังแบบมันจะไม่วนมาโดนตรงแถวตรงก้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณผมยาวมากๆบางทีมัน พันมาหรืออะไรมานะคะเคยผมเข้าไปติดแล้ว ช้ำกระดองใจแบบว่ามันเจ็บมากบางทีต้องดึงไม่ออกคือต้องตัดทิ้งนะคะแล้วไดร์ก็ไม่รู้ทำไงก็เอาไปให้ซ่อมหรือไม่ก็ต้องทิ้งกันไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ลำบากทีเดียวนะคะสำหรับหัวนี่ก็ ถ้าใครที่มี challenge เหมือนพิมคือชอบทำของตก มันต้องเอาไอ้นี่วางไว้บนตัว <laughs> แล้วกดลง ข้อดีมันก็คือมันแน่นมากถูกแล้วนะคะ มันแน่นมากมันแน่นมากจริงๆนะคะถ้าเกิดคุณอยากจะเป่าจ่อใช้อย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณปกติชอบเป่าแห้งธรรมดาเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะก็เปิดหัวธรรมดาแต่พิมคิดว่าใส่อย่างเงี้ยปลอดภัยกว่าเพราะว่า ผมมันจะไม่เข้าไปติดตรงช่องที่ลมออกได้นะคะเพราะฉะนั้นนี่พิมแนะนำว่าแบบนี้ดีกว่าสำหรับปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านหลังนี้กดหนึ่งทีเปิดปิดนะคะเพราะนั้นคุณคงไม่จะไปพลาดกดเปิดปิดมันหรอกเพราะว่าปุ่มมันแบบกดค่อนข้างลึกนะคะก็จะได้เปิดได้ปิดเสร็จแล้วค่อยมาเอ่อ control ตรงนี้กันเอาล่ะมาดูข้อมูลอื่นๆบ้างนะคะอย่างอื่น ที่เขาให้มาวันนี้ ก็คือเจ้าตัวนี้เขาบอก benefit คือมันช่วย detox เส้นผมด้วยนะคะเพราะว่ามันมีเจ้าโทมาลีนเนี่ยค่ะหลังจากนั้นมันทำให้ผมเนี่ยไม่ฟูนะคะไม่ฟูไม่ฟุ้งกระจายแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยปิดเกล็ดปิดนะคะมันก็จะดูสะอาดแล้วก็สลวยมากขึ้นแล้วก็ยังเพิ่ม moisture ถึงก็ไม่แน่ใจมันเพิ่มได้อย่างไรแต่ว่าเขาเคลมว่ามันเพิ่ม moisture เพราะว่ามันมี tourmaline coating เข้าไปในนี้ด้วยนะคะสำหรับผมที่วันนี้เนี่ยก็คือพิมพ์สระและพิมพ์ก็เป่าด้วยเจ้าตัวนี้ไม่ได้อยากจะเขาเรียกว่าไงอะอวยหรือว่าคิดเองแบบแต่จะบอกว่านี่คือพิมพ์ยังไม่ได้หวีเลยนะ เป่าอย่างเดียวนะคะเป่าอย่างเดียวแต่ก็ต้องยอมรับแน่นอนปลายผมที่มันแห้งก็คือมันก็ยังแห้งเหมือนเดิมแต่ว่าไอ้ตรงช่วงตรงนี้ของผมอะค่ะมันดูตรงกว่าเวลาใช้ไดร์ปกติปกติเวลาใช้ไดร์ปกติบางทีมันจะฟูๆแบบว่ามีผมที่มันหงิกๆเคยเห็นไหมผมที่มันหงิกๆไปแล้วคุณเป่าแล้วมันยังหงิกอยู่นั่นแหละค่ะยังมีนะคะสำหรับ อันนี้นะคะมันเป็นขนาด สองพัน วัตต์ค่ะเขาเรียกว่า ความสามารถในการกินไฟ <laughs> คือเรียกว่าถ้ายิ่งคุณ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีวัตต์สูงมากเท่าไหร่แล้วคุณเปิดนานมากเท่าไหร่มันก็จะกินไฟมากขึ้นเท่านั้นนะคะอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยกินไฟถึง สองพัน วัตต์ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้น มันก็จะกินไฟมากกว่าไดร์ตัวขนาด แปดร้อย วัตต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะคะแต่แน่นอนว่า power มันก็เยอะกว่ามันสามารถเป่าได้เร็วกว่าอย่างถ้าเกิดคุณเคยดูวิดีโอที่พิมพ์ เป่าผม เขาเรียกอะไรนะมีน้ำเป็นมีแห้งในสี่นาทีนะคะนั่นคือพิมพ์ใช้ไดร์เครื่องเก่าพิมพ์นะคะแต่วันนี้เนี่ยพิมพ์ลองเป่าด้วยเครื่องนี้เนี่ยพิมพ์จับเวลาด้วย iPhone พิมพ์เนี่ยนะคะออกมาพิมพ์เหลือเวลาใช้ในการเป่าให้แห้งแบบที่ใช้เครื่องเดิมเป่าให้แห้งเนี่ยเหลือแค่มาสองนาทีครึ่งหรือสองนาทีสี่สิบห้านาทีเท่านั้นเองค่ะไม่เกินประมาณนี้คือเรียกว่าเป่าได้เร็วขึ้นนะคะแต่ก็แน่นอนคุณต้องกล้ามขึ้นคุณต้องแข็งแข็งแรงพอสมควรพิมพ์ก็เลยจะมีคำแนะนำว่าถ้าเกิดคุณจับแปลเอ่อเจ้าไดร์นี่นะคะถ้าจับแบบนี้อาจจะเมื่อยแนะนำว่าให้จับแบบนี้ เขาเรียกว่าไงแบบเนี้ย แบบที่เวลาที่ช่างผมเขาจับกันนะคะ แล้วก็เป่า อย่างนี้เนี่ยคือมือมันจะ support เครื่องได้ดีมากกว่านะคะ แล้วเจ้าตัวเครื่องตรงนี้มันก็ไม่ได้ร้อนมาก เพราะว่ามันจะมาเริ่มร้อนตรงช่วงนี้เป็นต้นไป เพราะลมมันจะออกมานะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถจับอย่างเงี้ยเป่าคือมันจะช่วยผ่อนแรงไปได้นะคะ ให้เทคนิคด้วยไหมแล้วก็สำหรับราคานะคะ ชัดๆ อันนี้กล่องละนะคะ ชิ้นละนั่นเองนะคะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็รับประกันถึงสองปีด้วยกันปกติเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้เขาจะไม่รับประกันกันนานมากนะ เพราะว่ามัน มันมันมีโอกาสเสียมากนะ แล้วก็แน่นอนในกล่องเขาก็จะมีใบรับประกันให้ด้วยนะคะ คุณก็หลังจากซื้อมาแล้วอย่าลืมส่งไป นี่ <laughs> มีอะไรให้ดู ก็คือว่าตรงใต้ด้านหลังของเครื่องตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีข้อมูลนู่นนี่ถูกไหมมีแบบว่าบอกว่าเขาได้เครื่องมามอกได้อะไรมาด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายว่า อย่าจุ่มลงในอ่างอาบน้ำไม่งั้นอาจจะช็อตได้นะคะ แล้วก็เขาให้ใช้ไฟที่ความที่โวลต์นะคะ สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นคือสามารถเสียบในประเทศชาติเราได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปต่างประเทศประเภทว่าอเมริกาหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณต้องเอาอะแดปเตอร์ไปด้วย ซึ่งพิมก็เลยคิดว่าถ้ารุ่นนี้ไม่เป็นรุ่นที่ควรจะใช้อยู่กับบ้าน อยู่ติดบ้าน เฝ้าบ้าน เป็นแม่ศรีเรือนนะคะ ชื่อเล่นเขาชื่อ Air Max นะป่ะ Air Max นะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้ถ้าให้พิมพ์พูดถึงโดยรวมความประทับใจในการใช้คือมันเป่าได้เร็วดีนะคะ เป่ามาเสร็จแล้วนี่คือเอามือสางอย่างเดียวยังไม่ได้ใช้หวีด้วยซ้ำนะคะ ก็คือดูตรงกว่ารุ่นอื่นที่พิมเคยใช้ เพราะอีกอย่างคือตอนนี้กับปีที่แล้วเนี่ยพิมพ์ผมยาวขึ้นมาอีกนะคะ แต่ว่าสามารถเป่าได้ด้วย เวลาที่น้อยลง คิดดูแล้วกัน <laughs> เพราะว่าพอผมมันเริ่มยาวมากเนี่ยใช้ไดร์อันเดิม จากที่มันเคยสี่นาทีมันก็จะขึ้นแล้วสี่นาทีครึ่งห้านาทีซึ่งมันต้องใช้ความร้อนจ่ออยู่ที่เส้นผมนานเกินไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นพิมก็เลยคิดว่าเปลี่ยนไดร์มาเป็นอันที่มันใหญ่กว่าให้มันเหมาะกับสภาพเส้นผมคือมันเริ่มยาวก็ใช้ไดร์ที่ใหญ่มากขึ้นนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวมาลองเสียบปลั๊กแล้วก็ดูฟังก์ชันตรงนี้กันนะคะว่ามันกดอะไรยังไงทำไมมันต้องเป็นจอยสติ๊กขนาดนี้ไม่ใช่เกมกดนะคะเอาละค่ะมาดูนะคะขยับกล้องมาใกล้เลยนะคะเพราะว่าสายไฟไปเสียบไกลโพ้นมาก
เอาละค่ะขยับ
ไม่สามารถจะขยับไอ้เจ้าเครื่องนี้ไปไหนมาขยับไปมากมายได้นะคะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยพิมพ์จะลอกพลาสติกที่เขาแปะไว้ ออกก่อนเลยนะคะคือถ้าเกิดคุณดูเห็นแค่บางส่วนอย่างนี้ตอนแรกคุณอาจจะคิดว่าเป็นเรือดำน้ำหรืออะไรแต่ไม่ใช่แต่มันเป็นไดร์เป่าผมนะตรงนี้นะคะปุ่มเปิดปิดเดี๋ยวพิมพ์จะกดก่อนนะปุ่มเปิดปิดตอนนี้เนี่ยพิมพ์เซตไว้ที่ สองพัน เลยนะมันเยอะมากเพราะนั้นเดี๋ยวเอาลงก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ สามารถได้ยินเสียงพิมพ์นะได้ยินใช่ไหมคะนี่นะคะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเห็นไหมว่าหน้าจอเป็นสีส้มถ้าหน้าจอเป็นสีส้มเนี่ยแสดงว่า มันเป็นลมร้อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่ากดตรงกลางหนึ่งทีเห็นไหมที่มันเป็นปุ่มรูปหิมะเนี่ยค่ะกดตรงกลางหนึ่งทีปุ๊บมันจะกลายเป็นสีฟ้าก็จะกลายเป็นว่าเปลี่ยนเป็นลมเย็นนะคะจากสีฟ้าเป็นจากสีส้มเป็นสีฟ้ากดจึ๊กหนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะคะโดยที่เจ้าโหมดลมเย็นเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะปรับความแรงนะคะ ฝั่งนี้คือความแรงของลมนะคะตอนนี้คือเปิดไว้ที่แค่ห้าสิบวัตต์พิมสามารถที่จะดันจอยสติ๊กขึ้นลงเพื่อปรับ ระดับความแรงของลมได้ นะคะจาก ห้าสิบ เป็น หกสิบห้า วัตต์ เป็น แปดสิบ วัตต์ เป็น เก้าสิบห้า วัตต์นะคะ แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ วัตต์ เอาลงก่อนนะคะ จะได้ได้ยินเสียงกันนะคะ ก็คือสามารถสำหรับลมเย็นเนี่ย มันก็คือลมธรรมดาที่แบบว่าดูดเข้าจากนี้แล้วก็ปล่อยออกทางทางเพาทางนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องไปปรับอุณหภูมิอะไร ก็คือว่าเราแค่ปรับระดับความแรงของลมเท่านั้นนะคะ สังเกตว่ามันมีไอออนก็ไอออนออกมาด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติต้องการจะเปลี่ยนเป็นลมร้อนก็กดตรงเครื่องหมาย หิมะอีกหนึ่งครั้งให้มันกลายเป็นหน้าจอสีส้มปุ๊บ ตอนนี้เนี่ยนะคะ ทั้งความแรงลมของลมร้อนเนี่ยอยู่ที่ระดับต่ำสุด แล้วก็ระดับความร้อน คือเรียกว่าอันนี้คือความร้อนนี่คือความแรง คุณสามารถที่จะเปิดให้ไดร์เนี่ยร้อนที่สุด แต่ว่าเปิดไดร์เบาๆก็ได้ หรือว่าจะเปิดไดร์แรงๆนะคะ ให้ลมมันออกมาแรงๆเลย แต่ว่าให้ความร้อนน้อยๆก็ได้ คือคุณสามารถที่จะเลือก combination เองได้เลยนะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่าอยากจะปรับความแรงของลม ให้มันเป่าแรงๆ เหมือนเปิดพัดลมให้แรงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้ดันขึ้น ดันขึ้นเหมือนเมื่อกี้ที่เป็นโหมดเอ่อลมเย็นนะคะ จากเมื่อกี้นี้ตอนแรก สามร้อยแปดสิบ วัตต์ใช่ไหมคะ ดันขึ้นก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยแปดสิบ นะคะ แปดร้อยห้าสิบ แบบนี้ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะเพิ่มความร้อนนะคะ ความร้อนที่ความที่พัดลมความแรงเท่าเดิมนะคะ ก็ให้ดันเนี่ยจอยสติ๊กนะคะ จากข้างที่เป็นจุดเดียวสีแดงนะ สีแดงหมายถึงความร้อนนะคะ จากด้านที่น้อยไปด้านที่มากก็ให้ดันจอยสติ๊กไปทางนี้ ไปทางที่มีสามจุด ถ้าจาก สามร้อยแปดสิบ วัตต์ก็จะเพิ่มเป็น สี่ร้อย วัตต์ เป็น ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็น เจ็ดร้อยหกสิบ แล้วก็ max ที่ แปดร้อยแปดสิบ วัตต์นะคะ คือความแรงของพัดลมเนี่ยแค่ระดับหนึ่ง แต่ว่าความร้อนเนี่ยไปถึงระดับสูงสุดนะคะ ตอนนี้คือลมร้อนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือว่ามันจะระบุให้คุณเห็นว่า มันกินไฟมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดทั้งความแรงลมแล้วก็ความร้อนที่สูงสุดเนี่ยมันจะกินไฟไปถึงที่ระดับ สองพัน วัตต์ เพราะนั้นคุณสามารถเห็นที่หน้าจอได้เลยนะคะว่าในขณะนั้นๆที่คุณกำลังใช้ไดร์เป่าผมอยู่เนี่ยมันกินไฟมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันให้กำลังแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะเอาละค่ะมาถึงตอนจบสรุปตรงนี้แล้วนะคะ ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมไม่โชว์ใส่หัว diffuser นะคะ หัว diffuser เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับเจ้าหัวนี้หัวอันแบบนี้เนี่ยมันจะเสียบเข้าไปนะคะ เข้าไปในภายในของ ตรงปลายกระบอกปลายปักตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเจ้าอันนี้เนี่ยมันจะครอบลงไป มันจะใหญ่กว่านะคะ ครอบลงไปปุ๊บ แล้วก็สามารถเปิด ลมออกได้เลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเปิดลมแรงมากน้อยแค่ไหนสำหรับตัวพิมเองเนี่ยถ้าเกิดว่า เพราะพิมเคยมี ไดร์ที่มันมี diffuser แบบนี้อยู่แล้วนะคะวันที่แบบบางทีออกไปข้างนอกมาแล้วร้อนๆพิมจะเปิดลมเย็นธรรมดานะคะแล้วก็มาจ่อตรงหนังศีรษะเนี่ยค่ะแล้วก็ให้มันแบบเป่าลมเย็นออกมา <laughs> ก็เย็นดีนะคะใช้ได้ทีเดียวก็เป็นข้อมูลนะคะสำหรับวิดีโอนี้เผื่อว่าใครกำลังมองหาไดร์เป่าผมใหม่ๆเพราะว่าตัวพิมเองอ่ะเป็นคนที่ต้องเป่าผมทุกครั้งหลังจากที่สระแล้วเพราะว่าพิมเคยมีปัญหาว่าพอสระเสร็จแล้วแล้วก็ปล่อยมันแห้งเองใช่ไหมคะแล้วก็หนังศีรษะเนี่ยคือคุณหมอบอกถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้บ่อยๆไปนานๆเนี่ยหนังศีรษะจะขึ้นราได้นะคะแล้วมันไม่ดีคือไม่ควรนอนทันทีที่ผมยังหมาดๆอยู่อะไรเงี้ยควรจะต้องเป่าให้แห้งสนิทโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังศีรษะต้องแห้งสนิทเท่านั้นนะคะคือเรียกว่าถ้าเกิดช่วงปลายผมจะยังเลยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยยังชื้นๆไม่ไม่ซีเรียสมากนะแต่ถ้าเกิดว่าตรงช่วงหนังศีรษะ เรียกว่าผมยาวออกมาจนถึงประมาณเนี่ยค่ะประมาณเนี่ยห้านิ้วประมาณห้านิ้วเนี่ยต้องแห้งสนิทนะคะไม่งั้นเนี่ยคุณก็อาจจะเป็นหวัดหรือว่าเป็น เขาเรียกขึ้นราที่หนังศีรษะค่ะซึ่งน่ากลัวมากเพราะว่าพอขึ้นราปุ๊บเนี่ยมีสิทธิ์ที่ผมจะร่วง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 และร่วงนะคะเพราะนั้นหลีกเลี่ยงด่วนนะคะเอาละค่ะวันวันนี้นะคะก็จบลงเท่านี้กับ Le Sasha AirMax ตัวนี้นะคะหนักมากนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ